นึกถึงคำพูดของครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง ท่านบอกว่า อย่าคิดว่า ตัวสำคัญ เพราะสำคัญคือไม่มีตัว ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนสำคัญ มันทุกข์มาก เพราะนั้นเมื่อไหร่ที่มันมีความเป็นเราขึ้นมาในจิตใจนี่ ต้องรู้ทัน ถ้าเรารู้ไม่ทันเราจะตกไปอยู่ในห้วงของความสุข เมื่อเราพอใจ ตกอยู่ในห้วงความทุกข์ถ้าเราไม่พอใจ ของคู่ทั้งหลายเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ทัน ดีชั่วอย่างนี้ เกิดความยินดีพอใจในดี รู้ทัน เกิดความไม่ยินดีไม่พอใจในชั่วรู้ทัน เราไม่มีหน้าที่จะไปจัดการ ของทั้งสองสิ่งนี้ ท่านพุทธทาสเนี่ยเคย สอนไว้ว่า จะดีจะชั่วเนี่ย ก็อัปปรีเหมือนกัน อัปปรีนี่เป็นภาษาบาลีนะอัปปิยะนี่แปลว่าไม่น่ารัก หมายความว่า เมื่อเรายินดีพอใจกับดีหรือไม่ยินดีพอใจกับชั่ว มันก็ก่อทุกข์ให้เราในที่สุด มันในฐานะเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ทำตามหลักธรรมคำสอนของท่าน เรามีกิริยาเดียวคือรู้ กิริยารู้นี้ ในตัวมันเองเนี่ยเป็นกลาง ไม่เดือดร้อนกับอะไรทั้งนั้น สถานที่ แห่งนี้ สงบสันติได้ ถ้าปราศจากคน ในขณะที่ทุกคนกำลังรู้ ร่างกายหรือจิตใจของตัวเอง ปราศจาก ตัณหาความอยาก ในขณะนั้น ปราศจากคน ที่ไหนที่ไม่มีคนก็ไม่มีความวุ่นวาย ที่ไหนมีแค่รู้ ก็ไม่มีความวุ่นวาย เสียงโทรศัพท์จิตใจเราเป็นยังไงรู้ไหม มันก็แค่สภาวะอันหนึ่ง ที่มีเหตุ กระทบขึ้นมาจิตใจก็กระเทือนขึ้นมา แล้วมันก็ผ่านไป ที่ความทุกข์หรือความสุขทั้งหลายมันไม่เคยผ่านไป เพราะเราเก็บมันมา นอนข้างๆเราทุกวัน เราต่ออายุให้มันตลอดเวลา เราคิดถึงใครคนคนนั้นก็จะอยู่กับเรา อยู่ในความคิดของเรา เราคิดถึงอะไร ความก่อเกี่ยว ความผูกพันจะเกิดขึ้น นั่นคือภาระ ภาษาของพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น ภาระทั้งนั้น จิตใจที่ ไม่มีความก่อเกี่ยวกับอะไร เป็นอิสระ ไปสังเกตชีวิตครูบาอาจารย์ ท่านมีปัญญา ท่านรู้ จังหวะรู้เวลา ถ้าเราใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต เรื่องที่เราจะต้องทำมันจะมีน้อย เพราะการกระทำนั้น เป็นไปด้วยความ บริสุทธิ์ รอเวลา ไม่ใช่ไปตามความอยาก ตามความพอใจหรือความไม่พอใจ นั้นชีวิตส่วนใหญ่ ของนักปฏิบัติธรรมเราคืออดทน เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตใจนี้มันยังว้าวุ่นผิดปกติ อย่าทำอะไร ตามประสบการณ์ผมเนี่ย ร้อยละร้อย ผิด จะเป็นการตัดสินใจที่ผิด ไม่ว่าจะอาจจะเป็นระยะสั้นหรือในระยะยาวก็ตาม เพราะนั้นเราใช้ชีวิต ให้ปัญญานี้นำหน้า อย่าให้ความคิดนำหน้า คิดนะคิดได้ แต่ต้องรู้จักจิตใจในตอนนั้นเป็นยังไง คิดแล้วก็เลิกคิดก่อน มันยังไม่ใช่คำตอบ รอ อดทน ความอดทนนั่นแหละเป็นตบะอย่างยิ่ง เคยได้ยิน บทสวดมนต์ใช่ไหมว่าเพียรแผดเผากิเลสเนี่ย เรานึกว่าเราต้องไปฆ่ากิเลส ไปละกิเลส ไปวางกิเลส หรือไปทำอะไรกับมัน จริงๆแล้วคำว่าเพียรแผดเผากิเลส คือการรู้มันอยู่อย่างอดทนที่จะไม่ทำอะไร มันจะเผาตัวมันเอง มันจะเผาตัวมันเองให้เราเห็น เห็นในมุมของอะไร อนิจจัง ทุกขัง หรืออนัตตา เมื่อวานก็เป็นวันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก ความรักในศาสนาพุทธ คือความกรุณา ความกรุณาแปลว่า มีความปรารถนาอยากเห็น ผู้อื่นพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านมี คุณลักษณะของท่านคือ มี พระบริสุทธิ์ที่คุณ พระปัญญาที่คุณ แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณ ความรักที่ท่านมีต่อสัตว์โลกก็คือ พระมหากรุณาธิคุณนี่แหละ ถ้าแปลภาษาไทยง่ายๆผม รู้สึกว่าคำว่าเกื้อกูล คำว่าเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็ เป็นสิ่งที่เราน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้ พระพุทธเจ้าท่าน เกื้อกูลต่อคนที่จะฆ่าท่านคือพระเทวทัต เกื้อกูลต่อคนที่คิดร้ายกับท่านเสมอก็คือพระเทวทัต พระเทวทัตมาขอบวชท่านก็ให้บวช ดูแล ท่านไม่มีพยาบาท ท่านมีแต่ความกรุณา เป็นความเกื้อกูล เป็นคุณสมบัติที่ เราทุกคนมีไม่เท่าท่านหรอก แต่ผมก็แนะนำว่า ก็ขอให้มี ใช้ชีวิตให้ถูกต้อง อยู่ร่วมกันเกื้อกูลกัน เมื่อสถานที่แห่งนี้ เกิดขึ้นได้ ดำรงอยู่ได้ ก็ได้ความเกื้อกูลของ พวกเราทุกๆคน ต่างคนต่างเกื้อกูล ทำให้เกิดประโยชน์ ต่อคนจำนวนมาก พวกเรามีบุญนะ เรามีบุญที่เราได้เจอคนที่พร้อมจะเกื้อกูล ได้เจอคนที่มีจิตใจที่มีธรรมะ ได้เจอคนหัวใจเดียวกันนะ คนหัวใจเดียวกันนี่ อยู่กันง่าย มันมีเป้าหมายเดียวกัน มีเป้าหมายในการพ้นทุกข์ในการเห็นตัวเอง เห็นความไม่ดีของตัวเอง แก้ไขตัวเอง เรายังทุกข์อยู่เนี่ยก็เพราะปัญหาอยู่ที่เรา ไม่ใช่อยู่ที่คนอื่น มันไม่มีหรอกว่า คนทุกคน จะให้ความสุขกับเราได้ตลอดเวลา มันต้องมีสักคนหนึ่งแหละทำให้เราทุกข์อยู่ดี ไอ้คนนี้หายไปก็ต้องมีคนใหม่ เพราะนั้นแก้ที่ตัวเอง ดูตัวเองเห็นตัวเอง เพียรแผดเผากิเลส ด้วยกิริยารู้อย่างอดทน ความตั้งมั่นเราฟังมาเยอะความตั้งมั่น ความตั้งมั่นก็คือ ผมขยายนิดนึง ตั้งใจมั่น ตั้งใจมั่นที่จะรู้อย่างอดทน เรายังไม่ต้องคิดไปถึงขนาดคำว่า ตัวรู้ผู้รู้อะไรก็ได้ที่มันดูเหมือนเราทำไม่ได้อะ เอาแค่นี้ก็พอตั้งใจมั่นที่จะรู้อย่างอดทน ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ เมื่อความเปลี่ยนแปลงในใจเกิดขึ้น รู้อย่างอดทน มันจะดึงดูดแล้วก็รู้มันกำลังดึงดูดแล้ว มันกำลังฉุดกระชากแล้วรู้ จังหวะยื้อยุดฉุดกระชากรู้ อย่างอดทน และความตั้งมั่นก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นมา ด้วยความอดทนนี่แหละ อย่าลืมที่ผมบอกเสมอว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัย ไม่ใช่เรื่องของผู้วิเศษ ไม่ต้องมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ มันเป็นเรื่องของคนธรรมดาทุกคนทำได้ ไม่ต้องมีวิชาคงกระพัน ร่างกายหรือจิตใจมันเป็นยังไง ก็รู้ ขณะที่รู้สังเกตสำทับลงไปนิดนึงว่า มันเป็นกลางไหม มันมีไหมชอบไม่ชอบ ไม่พอใจกับตอนนี้ อยากได้รับ เวทนาที่ดีกว่านี้ เนี่ยรู้ทัน รู้ทันจน วันหนึ่งเราจะเข้าถึง คำว่าสักว่า ความสุขเนี่ยมันก็เป็นสักว่าเวทนาอันหนึ่ง ความทุกข์ก็เป็นสักว่าเป็นเวทนาอันหนึ่ง เท่ากัน มันเป็นแค่ความรู้สึกอะ มันจะดึงดูดเราไม่ได้ ถ้าเรา เห็นว่ามันเป็นสักว่า ความรู้สึกอะ มันคล้ายๆมันไม่มีแรงดึงดูดอะ เราจะเป็นกลางกับทั้งสุขและทุกข์ แต่ความเป็นกลางนี้ ต้องจำไว้ให้แม่นว่าเราไม่ใช่ทำให้มันเป็นกลาง เรียกว่าไม่ใช่ทำเฉย อันนั้นเป็นกลางแบบซื่อบื้อ ทำเป็นไม่ให้ค่า ไม่ตัดสินอย่างเงี้ย ทำเฉย อย่างนี้เขาเรียกว่ากลางซื่อบื้อ มันพยายามทำ มันต้องเป็นกลางด้วยการรู้ เป็นกลางด้วยความเข้าใจ เป็นกลางด้วยปัญญา เป็นกลางด้วยปัญญานี่คือมันเรียนรู้ เรียนรู้ทั้งสุขเรียนรู้ทั้งทุกข์ ให้ค่าตัดสิน ไม่เป็นกลางโดนดึงดูดสารพัด เรียนรู้ทุกอย่างแล้ว จนมันเป็นกลาง ต่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่เราฟังธรรมปุ๊บอ๋อต้องอย่างนี้ใช่ไหม มันทำแบบนี้เลย ตาย จะเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่วันแรกเลย เพราะฉะนั้นต้องไม่ลืมว่ามันคือการเรียนรู้ การปฏิบัติธรรมเนี่ยคือการศึกษา เรียนรู้ทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เรียนรู้ทุกอย่างที่กำลังทำงาน เรียนรู้ทุกกระบวนการว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องดี ไม่ต้องอยากให้จิตใจนี้ดีตลอดเวลา อันนั้นเป็นทางผิด เราต้องการการเรียนรู้จนเห็นความจริง เห็นความจริงว่ามันเป็นทุกข์ ไม่ใช่ดี นี่จะเห็นว่ามันคนละเรื่องเลยนะ ไปคนละทางเลยนะ เพราะนั้นหลักต้องแม่นมาก ไม่งั้นเราจะหลงทาง ไปฟังอะไรก็หลงทาง บางคน ชอบฟังธรรมแบบ งงๆนะ ฟังแล้วเอามาคิดสองวันสามวัน เอ๊ะท่านพูดนี้หมายความว่าอะไรวะ เหมือน รู้สึก ดีได้ปริศนาธรรม พาคิดอยู่สองสามวัน บางทีคิดเป็นอาทิตย์ก็มี นึกว่ากำลังรับปัญญา ไม่ใช่กำลังหลงอยู่ในความคิดตัวเองตั้งหลายวัน หาอะไรคิดหาอะไรทำไปเรื่อยทุกวัน นี่ไม่ใช่การปฏิบัติธรรม หลักปฏิบัติธรรมมันมีแค่นี้ รู้ ไม่ต้องคิด เมื่อเรารู้หลักแล้วเราจะใช้ความคิดได้ แต่ไม่ใช่ไปนั่งง่วนคิด ธรรมะคิด อุบายคิดอะไรไม่รู้เต็มไปหมด พยายามจะเข้าใจอะไรทุกอย่างด้วยความคิด ไม่มีประโยชน์อะไรเลย สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่คิดนี่มันคนละเรื่องเลย คิดจะมีเหตุมีผลเลยว่ามันต้องเป็นงี้เป็นงั้นแน่ๆเลยจับธรรมะมาโยงมารวมกัน ครูบาอาจารย์พูดงี้สงสัยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนั้น บวกลบคูณหารเสร็จ พอเห็นเองนี่คนละเรื่องเลยเหมือน เหมือนเรื่องคนละเรื่องอ่ะ เพราะนั้นอดทนนะ อดทนที่ให้ความจริงมันเปิดเผยออกมาให้เราเห็น ไม่ต้องไปเสียเวลาคิดอะไรมากมายวุ่นวาย เวลาคิดแล้วก็นึกว่าตัวเองคิดเก่งก็กูเก่งขึ้นมาอีก กูเป็นผู้รู้อีก กูรู้แล้วอีก เพิ่มแต่อัตตาตัวตนมานะ ทิฏฐิ เพราะนั้นเห็นลงไปนะ เห็นทั้งวันเนี่ยกิเลสของตัวเองเห็นทั้งวัน เห็นไปเรื่อยๆ เห็นจนมันเข้าใจว่ามันก็เป็นแค่สักว่า ความรู้สึก ไม่ใช่ของเรา ไม่เกี่ยวกับเรา